ไปครับ วันนี้เราจะไปดู รอบที่เราดักปลาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับ
ไปหาปลาไป ไวมากเลย โอ้ สวัสดีฮะทุกคนวันนี้มาหาปลาอีกแล้วนะ เราจะไปดูปลากันที่ตรงเดิมเลยตรงที่เดิม ตรงไหน อ๋อเรา เข้าตรงนี้ จำได้
ไปดูดิ ปลาเข้าเปล่า
มันมิดกว่าเดิม
ไหนลองดูดิ
น่า
มีไหม เงียบเงียบวะ เอ๊ะเงียบเงียบวะบัว สงสัย สงสัยจะแห้ว
ดูดิดูดิ
ไม่เข้าเลย
ไปวางตรงนู้นได้ไหมพ่อ ไปวางตรงทุ่งนา
ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลย
ไปวางตรงทุ่งนาได้ไหมพ่อ ได้ไหม
หืม
วางตรงทุ่งนา ไปวางตรงนี้น้ำมันน้อย
ไป กลับดีกว่า มันไม่เข้า
ไปตรงทุ่งนา
เดี๋ยวค่อยไปวางใหม่
พ่อบุ๊กก็บอกให้ไปวางตรงนั้นตั้งแต่แรกแล้วไปถ่ายคลิปที่ไหนเนี่ย ฮะ
ไปเดินไปเลยกลับบ้านเลย กลับบ้านกันเลยกลับบ้านกันเลย
ยังไม่อยากกลับ
ไปเดินเดินเดิน
พ่อไปถ่ายคลิปตรงนู้นก่อนได้ไหม เดี๋ยว ไป น้อง เอ๊ะ